สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้กลับมาพบกับแต้มเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวสอบ HSK ระดับที่ หนึ่ง หรือที่เราเรียกกันว่า新汉语水平考试เตรียมตัวอย่างไรสำหรับมือใหม่หัดเริ่มเรียนภาษาจีนวันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าครับ HSK นะครับหรือว่าย่อมาจาก汉语水平考试เป็นมาตรฐานในการสอบเพื่อวัดความสามารถในการสื่อสารทักษะต่างๆของภาษาจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียน ซึ่งแบ่งออกเป็นระดับทางการได้แก่ หนึ่งถึงหก และยังมี เจ็ดถึงเก้า ด้วยนะครับ แต่ในวันนี้ฮะเราจะมาพูดถึง HSK ระดับที่ หนึ่ง โดยระดับที่ หนึ่ง นี้นะครับ เขาจะวัดความเข้าใจและความสามารถในการใช้คำศัพท์ ประโยคง่ายๆ ในเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งใน HSK ระดับที่ หนึ่ง นี้นะครับ จะมีการใช้คำศัพท์ที่สอบอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำครับ โดยในข้อสอบจะประกอบไปด้วยทักษะการฟัง ยี่สิบ ข้อ และทักษะการอ่าน ยี่สิบ ข้อทั้งหมด สี่สิบ ข้อครับ โดยในส่วนของการฟังนี้นะครับ จะแบ่งออกทั้งหมด สี่ ส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ข้อ แต่ละข้อจะฟัง สอง ครั้ง เป็นการฟังคำศัพท์สั้นๆ พร้อมภาพที่กำหนด ให้ผู้สอบฟังและตัดสินว่าภาพนั้นตรงกับเนื้อหาที่ได้ยินหรือไม่ ส่วนที่สองนะครับ มีทั้งหมด ห้า ข้อ แต่ละข้อจะฟังทั้งหมด สอง ครั้ง เป็นการฟังประโยคพร้อมภาพ สาม ภาพ ให้ผู้สอบเลือกภาพที่ตรงกันกับเนื้อหาที่ได้ยิน ส่วนที่สามนะครับ มีทั้งหมด ห้า ข้อ แต่ละข้อจะฟังทั้งหมด สอง ครั้ง เป็นการฟังบทสนทนาสั้นๆ พร้อมภาพ ให้ผู้สอบเลือกภาพที่ตรงกับเนื้อหาที่ได้ยิน และส่วนที่สี่ครับ มีทั้งหมด ห้า ข้อ แต่ละข้อจะฟัง สอง ครั้ง เป็นการฟังประโยคที่มีคำถามและตัวเลือก สาม ตัว ให้ผู้สอบเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ยกตัวอย่างในส่วนของการฟังข้อนี้นะครับ ตัวอย่างจะมีรูปทั้งหมด สาม รูป จะมีโจทย์ให้ทุกคนได้ฟัง และเราเลือกครับว่าตรงไหนตรงกับรูป อย่างเช่นในข้อนี้ครับ โจทย์คือ这是我的书书เพื่อนๆจะต้องตอบข้อ A เพราะแปลว่าหนังสือครับ ตรงนี้แหละครับจะเป็นบทสนทนาสั้นๆ อย่างเช่น ผู้หญิงครับ你好ผู้ชายตอบ你好很高兴认识你ระหว่าง B กับ C ก็ต้องตอบข้อ C เพราะว่าเป็นการยินดีที่รู้จักนั่นเองครับ ในส่วนของการอ่านครับ จะแบ่งออกทั้งหมด สี่ ส่วนเช่นเดียวกัน ส่วนที่หนึ่งครับ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ให้ภาพและคำศัพท์ ผู้สอบต้องตัดสินใจว่าภาพและคำตรงกันหรือไม่ ส่วนที่สอง มีทั้งหมด ห้า ข้อ ให้ภาพหลายภาพและประโยค โดยให้ผู้สอบเลือกภาพที่ตรงกับประโยคที่กำหนด ส่วนที่สาม มีทั้งหมด ห้า ข้อ ให้คำถาม ห้า ข้อ และคำตอบ ห้า ข้อ ผู้สอบต้องจับคู่คำถามและคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนที่สี่ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ให้ประโยคที่มีช่องว่างและตัวเลือก ให้ผู้สอบเลือกคำที่เหมาะสมมาเติมครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้ครับ 我很喜欢这本书。我很喜欢这本书。ระหว่าง E กับ B ต้องเลือกรูป E ครับ เพราะโจทย์พูดว่า ฉันชอบหนังสือเล่มนี้มาก ซึ่งจะตรงกับรูป E นั่นเองครับ หรือในอีกส่วนหนึ่งครับ จะมีคำศัพท์มาให้ ให้เราเลือกไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ตัวอย่างในข้อนี้นะครับ เขาถามว่า你叫什么จุดจุดจุดก็ต้องตอบ D หมิงจื่อเพราะเขาถามว่าคุณชื่ออะไรครับ ในส่วนของตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้สำหรับ HSK ระดับที่หนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปจะมีการใช้คำศัพท์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ ยกตัวอย่างครับ你好你好สวัสดี ใช้สำหรับการทักทาย อย่างเช่น你好我叫李你好我叫李สวัสดี ฉันชื่อหลี่谢谢谢谢ขอบคุณ ใช้แสดงคำขอบคุณ เช่น谢谢你的帮助谢谢你的帮助ขอบคุณที่ช่วยเหลือ对不起对不起ขอโทษ ใช้สำหรับการขอโทษ เช่น对不起我来晚了对不起我来晚了ขอโทษ ฉันมาสาย โดยวิธีการเตรียมตัวก่อนสอบนะครับ หนึ่ง ท่องคำศัพท์พื้นฐานที่ใช้ในการสอบ สอง ฝึกการอ่านพินยิน สาม ฝึกการเขียนตัวอักษรจีนพื้นฐาน และ สี่ ครับ ฝึกฟังและพูดประโยคง่ายๆ ทีนี้เรามาลองดูกันดีกว่าครับ นี่คือโจทย์จริงจากคำถามใน HSK ระดับที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะอ่านทุกคนฟัง แล้วมาลองทำด้วยกันนะครับ ว่าเพื่อนๆตอบถูกกันหรือเปล่า第一部分一共五个题，每题听两次。现在开始第一题。一、打电话，打电话。二、我和儿子，我和儿子。三、开车，开车。四、吃米饭，吃米饭。五、下雨了，下雨了。เอาละครับ มาลองดูกันนะครับ ว่าเพื่อนๆตอบถูกหรือเปล่า ไหนใครได้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว มาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ มาต่อในส่วนที่สองครับ ในส่วนของการอ่าน อันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องดูคำศัพท์ที่มีให้ แล้วนำมาตอบในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ผมอยากเพื่อนๆหยุดคลิปนี้ไว้แล้วลองทำดูครับ ว่าเพื่อนๆนั้นจะทำถูกต้องหรือเปล่า และนี่คือเฉลยครับ โดย A เนี่ยนะครับจั่วจั่วแปลว่านั่งครับ ข้อ B ครับ คือเฉียนเมี่ยนเฉียนเมี่ยนเฉียนเมี่ยนนี่นะครับ แปลว่าด้านหน้า ส่วนข้อ C นะครับ没关系没关系แปลว่าไม่เป็นไร D ครับคือหมิงจื่อหมิงจื่อแปลว่าชื่อ ตัว E ครับ汉语汉语แปลว่าภาษาจีน ตัว F ครับ月月แปลว่าเดือนครับ เรามาดูกันที่ข้อ สามสิบหก ครับ昨天是八จุดจุด十九日มันเป็นการเกี่ยวกับเวลา choice เดียวที่มีครับก็คือ月ที่แปลว่าเดือน ซึ่งประโยคที่สมบูรณ์นะครับ จะแปลว่า เมื่อวานคือวันที่ สิบเก้า เดือน แปด นั่นเองครับ สามสิบเจ็ด ครับ那个饭馆在火车站จุดจุดจุดข้อนี้เป็นการบอกสถานที่และตำแหน่ง น่าจะเป็นข้อ B เพราะว่าถ้ารวมกันประกอบแล้วจะกลายเป็น ร้านอาหารร้านนั้นอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟนั่นเองครับ ข้อ สามสิบแปด ครับ你会说จุดจุดๆ吗你会说จุดจุดๆ吗แน่นอนครับเป็นการพูดพูดอะไรสักอย่างน่าจะเกี่ยวกับการพูดภาษา ก็สามารถตอบ汉语ข้อ E ก็จะรวมเป็น คุณสามารถพูดภาษาจีนได้หรือไม่ ข้อ สามสิบเก้า ครับ เป็นประโยคสนทนา ผู้ชายครับ你好王先生在吗ผู้หญิงตอบ在行จุดจุดๆ我去叫他在行จุดจุดๆ我去叫他ข้อนี้เป็นการพูดคุย เป็นการพูดนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถโฟกัสนั่นก็คือ请จุดๆเป็นการกรุณาขอเชิญให้ทำอะไรบางอย่าง ตอนนี้แล้วนะครับ ก็จะเหลือเพียงไม่กี่ช้อยแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานำมาเทียบแล้ว การนำเอาจั่วช้อยข้อ A นี่ครับมารวมกันเนี่ย มันก็จะสามารถประกอบเป็นประโยคที่ได้ว่า สวัสดี คุณหวางอยู่ไหมครับ ผู้หญิงตอบ อยู่ค่ะ กรุณานั่งรอสักครู่ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกเขามาให้ นั่นเองครับ และข้อที่ สี่สิบ对不起我不会做饭ผู้ชายก็ต้องตอบอะไรครับ จุดๆๆ我会จุดๆๆ我会เหลือเพียงข้อเดียวครับ นั่นก็คือ没关系ประโยคนี้ก็จะสมบูรณ์แบบที่ว่า ผู้หญิงบอกว่า ขอโทษค่ะ ฉันไม่สามารถทำอาหารได้ค่ะ ผู้ชายก็ตอบว่า ไม่เป็นไรครับ ฉันสามารถทำได้ นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆทำถูกกันหรือเปล่า ได้คะแนนเท่าไหร่ มาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ และนี่ก็คือ HSK ระดับที่หนึ่ง ที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ หวังว่านะครับ นี่จะเป็นหนึ่งในวิธีในการเตรียมสำหรับมือใหม่หัดเริ่มเรียนภาษาจีน จะสามารถสอบ HSK หนึ่ง ได้อย่างไร ในอนาคตเนี่ยก็จะมีคลิปสอนภาษาจีนแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันอีกนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TamKungStory ไว้ด้วย หากมีความคิดเห็นอย่างไรมาพูดคุยกันได้ครับ นี่คือคลิปแรกของแต้มเอง พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ใจเจียน